สวัสดีค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นใน IT 24 ชั่วโมงกันนะคะ ในช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงวันแม่แล้วค่ะ หลายๆคนก็เตรียมที่จะไปกราบคุณแม่กัน แต่ว่าบางคนก็อาจจะอยู่ไกลคุณแม่อย่างเช่น บ้านอยู่ต่างจังหวัด แต่ว่ามาทำงานในกรุงเทพด้วยหน้าที่การงานแล้วก็ความรับผิดชอบต่างๆ ก็เลยอาจจะทำให้ไม่สามารถที่จะกลับไปกราบคุณแม่ได้ บ่อยครั้งก็ใช้วิธีโทรศัพท์หาคุณแม่นะคะ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยลองมาทำอะไรที่พิเศษขึ้นกว่าการโทรศัพท์กันดูดีไหมคะ ก็เดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยี 4G กันแล้วค่ะ การสื่อสารแบบ video call ก็เลยทำให้ไหลลื่นไม่มีสะดุดได้แล้ว แทนที่เราจะโทรไปหาคุณแม่คุยทางเสียงอย่างเดียว เรามาโทรแบบเห็นหน้ากันดีกว่าค่ะ การใช้ video call ก็มีหลายวิธีให้เลือกนะคะ ถ้าเป็นบน iPhone iPad ก็จะมี facetime ให้โทรแบบเห็นหน้าได้ หรือถ้าเป็นมือถือ Android ก็สามารถโทรผ่านแอปต่างๆ ได้หลายตัวเลยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณแม่ใช้แอปอะไรอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผู้สูงอายุเดี๋ยวนี้เขาก็ชอบเล่น LINE นะคะ ก็โทร video call ผ่าน line video call ได้ หรือถ้าคุณแม่เล่น Facebook ก็โทรแบบวิดีโอผ่าน Facebook Messenger ได้เช่นกัน video call ไปกราบเท้าคุณแม่ได้เลยล่ะค่ะ ใกล้ชิดอบอุ่นปลาบปลื้มขึ้นอีกเยอะค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมกับคุณแม่ว่างไม่ตรงกัน ไม่สามารถทำ video col หากันสดๆได้ ก็ลองเปลี่ยนมาเป็นถ่ายทอดสดแล้วให้คุณแม่มาเปิดดูก็ได้นะคะ ก็ช่วงนี้เทรนด์ถ่ายทอดสดกำลังฮิต เราก็มาทำเรื่องดีๆถ่ายทอดสด พิธีไหว้คุณแม่ของเราเองบ้างสิคะ ก็เลือกทำผ่านแอปที่เราคุ้นเคย ชอบสาย Facebook ก็เลือก Facebook Live หรือว่าบางคนชอบทำ YouTube Live ก็ได้ค่ะ ข้อดีของการทำไลฟ์ก็คือ ถึงแม้คุณแม่อาจจะไม่ว่างดูสดๆ ก็ยังเข้ามาดูภายหลังได้ แล้วดูได้ทุกคนทั้งครอบครัว แล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ จะได้แสดงความรักของเราที่มีต่อคุณแม่ให้โลกได้รู้อีกต่างหากค่ะ และสิ่งหนึ่งที่คุณแม่มักจะเป็นห่วงเวลาที่เราอยู่ไกลท่านก็คือความเป็นอยู่ของเราค่ะ เราจะอยู่ดีมีความสุขแค่ไหน บ่อยครั้งที่เราไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ถ่ายรูปสวยๆ อย่างมีความสุขแล้วก็ไปโพสต์ลงบนโซเชียล เพื่อนๆเราได้เห็นนะคะ แต่ว่าคุณแม่อาจจะยังไม่เคยเห็นรูปเหล่านั้นเลยก็ได้ ลองเอาภาพเหล่านั้นมาทำเป็น photo slideshow ส่งเป็นวิดีโอให้คุณแม่ได้ดูกันบ้างดีไหมคะ วิดีโอแบบนี้ทำง่ายมากๆนะคะ ผลงานออกมาเด็ด แต่ไม่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญหรือฝึกฝนเลยค่ะ แค่ใช้แอป Quik ซึ่งก็มีบน iOS นะคะ เป็นแอปที่ทำทุกอย่างแทนเรา แค่เราเลือกภาพนิ่งหรือว่าคลิปวิดีโอ เลือกเพลงประกอบ ใส่ข้อความบรรยายลงไป จากนั้นแอปนี้ก็จะทำการผสมภาพ คลิปแล้วก็เพลง และข้อความของเราออกมาเป็นวิดีโอสำเร็จรูป เหมือนกับถูกตัดต่อด้วยมืออาชีพเลยล่ะค่ะ เสร็จแล้วก็ส่งให้คุณแม่ดูได้เลย เลือกวิธีทันสมัยเหล่านี้ในการสื่อสารไปหาคุณแม่ในวันแม่ปีนี้กันนะคะ ให้ท่านได้ชื่นใจ ได้ยิ้ม ได้มีความสุข แต่ถ้าทำแล้วติดใจ ทำบ่อยๆก็ได้นะคะ เพราะเรารักคุณแม่ได้ทุกวันอยู่แล้วค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมยังดูกันได้นะคะ ที่เว็บไซต์ it24hrs.com สวัสดีค่ะ 4G Plus จาก TrueMove H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระราม 9